กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าหม้อห้อมบ้านทุ่งโฮ้ง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หมู่ที่ ห้า ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยมีนางพงศ์ลัดดา วรินทร์เป็นผู้แทนเสนอโครงการ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้ครัวเรือนมีการรวมกลุ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความมั่นคงในการประกอบอาชีพและก่อให้เกิดรายได้อย่างต่อเนื่อง สอง เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถในด้านการผลิตการตลาดและการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อก้าวไปสู่การเป็นผู้ประกอบการชุมชน สาม เพื่อเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านอาชีพ ผลิตภัณฑ์หลักของกลุ่ม หนึ่ง เสื้อหม้อห้อมแบบดั้งเดิม สอง กางเกงหม้อห้อม สาม ผ้าหม้อห้อมมัดย้อม สี่ ผ้าคลุมไหล่มัดย้อม ห้า ผ้าหม้อห้อมมัดย้อมปั๊มเทียน หก หมวก และเมื่อการต่อยอดผลิตภัณฑ์เป็นกางเกงช้างและตุงหม้อห้อมล้านนาเพื่อทำให้เกิดความหลากหลายและเพิ่มรายได้ สนใจศึกษาเรียนรู้หรือสั่งสินค้า ติดต่อได้ที่กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าหม้อห้อมบ้านทุ่งโฮ้งโทร ศูนย์ แปด สี่ สาม เจ็ด สาม แปด แปด เก้า เจ็ด หรือที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่